สามสหาย
สี่คนนี้นะ
<laughs> สี่ สวยจ้า
งามแฮงเนาะ
จ้ะเมื่อวาน
เริ่มออก
โอ้เกือบหัก กุ่น
โอ้ยงาม
งามค่ะ อุ้ยเป็นเหงาเลย
<laughs> บานหน่อยเนาะ
<laughs> จ้า สามสอง สีทอง โอ้ กันฝนบ่ตกใส่นี่ สิมีแต่ขา ผึ้งแดงข้ามจ้ะแต่ว่าเห็นบ่หลายดอกเนาะตะกล่องเนาะ
แม่ครับผม
บ้านไหนเถาได้เนาะ
แม่นครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมิหน่อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดในบรรยากาศ
พายุเข้าครับพี่น้อง
พายุเข้าฝนตกจ้า ก็มาพบกันในวันที่7 พฤศจิกายน 2568จ้าก็มาทางหมายป่าบ้านน้องจองตำบลหนองคามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าจ้าเฮาออกมาจากบ้านฝนก็ซาๆแน่เนาะ
แม่นครับผม
มาหอดป่ากะลิ่นๆไปปล่อยจ้ะ ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโชคสิมานบ่ คันฝนมาแห้งมื้อหน่อยก็สิกลับบ้านเนาะตะกล่องเนาะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งจ้ะไปลุ้นนำกันจ้า
แม่นครับผม
แรกแหกหมานนั่นบ่มา
บานเลย
บานเลยจ้ะโอ้ยสภาพฝนสภาพเฮ็ดฝนตกกระเป๋าก็บ่ฟัง เรื่องรถแดงมันเลย
อากาศฝนตกรินครับผม
ดอกนึง นี่ละ
<coughs>
ทั่วเขาท่าน นี่น่ะก็สิลัดนี่ ออกพวกอีกเนาะ
เหมือนช่างรถขึ้นมาหลายเถอะ
ว่าแม่นสิบ่มีพี่น้องเพิ่นมาป๊าดดอกนี้ตะเกาะ แกงสดน้ำร้อนๆนี่ฝนตกปู๊ย
ยังงามอยู่เนาะ
จ้า ยังงามอยู่ ไปลุ้นกันอีกจ้า
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ออกอยู่หกครับผม ตะกล่องกับมีหน่อยย่างแยกกันหาครับผม เขาจะเดินเพิ่นมาเก็บไก่ครับพี่น้องเห็ดกอแดงครับผม
อะไรจ้า เฮ็ดก่อเลาะเบิ่งบ่เห็นเนาะมีหอยพี่น้องเพิ่นมาก่อน
แม่นครับผม
ฝนตก ว่าแต่สิบ่มีอีกเด้อ พี่น้องเพิ่นก็สิคิดคือเฮาบ่จักเนาะ
แม่นครับผม
คิดว่าคนสิบ่มาคือกันว่าแต่ ยังสวยอยู่เด้อจ้า พุ่นน่ะอู้ขายาวแฮะ
มันละบ่
หมดแล้ว ฝนตกก็แนมยากเนาะ
แม่นครับผม ฝนตกตื่นสวยครับพี่น้อง ตะกองว่าสิตื่นมาใส่บาตร ตื่นขึ้นมา7
ว่า
โมง
กินเลยกินเลย
สิทำบุญวันเกิด บ่ได้ตื่นมาใส่บาตรนำเลยครับพี่น้อง ฝนตกบรรยากาศดีหลายนอน ตื่นสวย
อุ้ย ดอก <laughs> ดอกน้อยเพิ่นก็มีเด้นี่ แนมยากเนาะ
แนวหายากแห้งฝนตกใส่
มันตกใส่เหลื่อมๆใบไม้ก็เหลื่อมๆคือกัน จ้ะ
บ่เห็นขายในเบิ่งบ่ออกครับพี่น้องขอบคุณครับผม
สองดอกสวยแท้โอ้ ยบ่ได้เฒ่าเด้เนาะ
แม่นครับผม
กำลังบานงามๆพี่น้องมาพอแล้วจ้ะบาดนี้ เห็ด ผึ้งแดงครามจ้ะแต่ว่าเห็นบ่หลายดอกเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
แดงครามจ้า ออกแล้วเด้อจ้ะแต่ว่า
ตะกองเห็นในเมื่อวานนี้หาดอกเหลือ2ดอกเก็บบ่ได้คือเก่าครับพี่น้อง พี่น้องเข้าก่อน
อุ้ยขาเพิ่นจะไปซ่อมเอาเนาะ
แล้วน่าจะมีหน่อยว่า ถ้าแม่นเฮ็ดเพิ่นขาลายออกเฮ็ดอันนี้ต้องออกออกอีหลีแซวเพิ่นก็มีเนาะ
เห็นบ่ ที่มีหน่อยว่าเห็นดอกเหลืองๆน่ะเนาะ
แซวเพิ่นเนาะ แม่นครับผม
ดอกหนึ่ง
อย่าคิดว่าออกหัวสิออกหน้าส่ำใดเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ เบิ่งแล้วก็จะบ่เห็นตีหน่อยหม้องอื่นเห็นแต่ซ้ำนี่ที่เราเห็นน่ะ
แม่นครับผม มันตอนนั้นไม่ได้นะ
จ้า มินิเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่าขายถึกจอนะ
เอาไว้ก็บ่เหลือแม่หน่อยวะ
เพราะว่าเพิ่นบ่คือ แบบที่เราเก็บเมื่อวานเนาะแม่น้อยเนาะเมื่อวานเพิ่นสิเป็นขาเตี้ยครับผม
มีสิทธิ์เปื่อยเลย เบิ่งติล่ะนะ
ฝนตกลงมาใส่ อ
ห่างๆเนาะ
อกช่วงพายุเข้า
ห่างๆแม่นจ้ะ
เราไปนั่งลงกันต่อครับผม
หนึ่งออกอยู่เป็นแปลนเลยข้างทาง
บ่มีผู้ใดเห็นเนาะ
อุ้ย ขางามแต่ละตะเกาะ ดอกนี้งามตะเกาะอุ้ย
หลังสมงาม
อุ้ย นี่ตัดเอาเลยนะจ๊ะ
ปกติมันเป็นอะไรเห็นแต่นี้นะไม่ได้
จ้า
ครับพี่น้อง
ตะกล้องสุดยอดเลยสุดยอดเลยจ้า อุ้ย มีแต่ตุ๊กตามาเบิ่งแน่
ขาววับเลย
เมื่อวานทำบ่ได้มาเนาะ
แม่ครับผม
ก็สิมีดินแน่เฮาจะสิล้างเอาเด้อจ้ะ
ว่ามันอยู่ใต้ดินทรายแบบนี้เลยนะไม่น้อยเนาะ
อุ้ย แม่น
ฝนตกใส่ขี้ดินกระเด็นใส่ครับผม
จ้ะนี่นะทุกคน
นี่ เอาเลยนะ ตุกปุกนี่
ใหญ่เลยเนาะเมื่อวานบ่ได้มา
แม่ครับผม
นี่
ตัวนี้คือจอคาบ่
มือก็ เอ้า
เป็นหน่อย
มื้อก่อนนี่ ก็มาอยู่ค่ะบ่ได้แนมคัก
แล้วเขาก็ได้เก็บฟังเพิ่นเนาะ
เบิ่งแน่ จ้ะ โอ้ คันแม่นฝนบ่ตกใส่นี่ สิมีแต่ขา อู้
ดอกนี้
ย แม่ปู พี่ แห้งอ่ะ ออกเป็นแป้นเลยเนาะ
แม่งกับผมข้างทางเลย
จ้ะอุ้ย
ขี้ดิน
เล่าเนี่ยเด้อ จักบาท
ตอนนี้แล้วนะดินร้ายแฮง
โอ้ยสองดอกได้นี่
ติดกันวะ
ตัด จ้ะดอกนี้คือสิ
ไปเป็นเสือ
หลังก็ยากๆพุ่นอยู่พุ่นอีกสองตัว เป็นแปลน แม่นเนาะ
เป็นดอกบวบ
จ้ะ ฝนตก ตั้งแต่ค่ำวานเนาะ
แม่นครับผม
จนฮอดตอนนี้
แห้งสลับคอยอย่างนี้แล้วนะไม่ได้เนาะตัวนี้ก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะไม่ได้เนาะ
นี่ จ้ะ เดี๋ยวเด้อ <laughs>
ไปรอต่อครับผม
จ้า บักกออุ้ย
เบิ่งดอกกันนี่
สิได้ล้างแบบ
ยางขากเลยเลยนี่
หลายน้ำเลย เพราะว่าย่านแย่เนาะส่งให้ FC โอ้ย
แม่นครับผม
เพิ่นก็สวยของเพิ่นอยู่นั่นพี่แต่ดินโอบเพิ่น ได้อยู่แล้วตะเกาะ
ได้พี่ดอกแต่ว่าดินหลายแห้ง
เพิ่นคือช่ำน้ำได้บ่เอาดอก
ตัวนี้ก็บ่ได้คือกันซะ
ตัวนี้ก็ถ้าฝน ใกล้ว่าแข็งดีเด้แต่ว่าไม่หน่อยว่าเพิ่นอมน้ำแห้งเนาะไปเจือดอกกองเห็นแม่นบ่
อมน้ำเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวรถดิจมหน่อย
จุ่มน้อย
บรรยากาศฝนบินลงมาอีกครับ
หน่อยก็ได้เอาบ่ถ้ามื้ออื่นพายุมาแห้งบ่ได้เข้าป่า เนี่ยย่างกายเสยเนาะ เฮ็ดอยู่นี่ คือเป็นจังซี่ล่ะดอกนี่โอ้ขอนทับ
เมบเลย
แห้งแต่ขี้หลายแห้งแต่ตื่มเนาะ
ล้างแนวไหน
จ้ะ นับเข้ามาแล้วก็เบิ่งไกลๆ
<laughs> โอเค
เมื่อวานก็เก็บอยู่นี่เห็นบ่
ถือดินแห้งแนมหยาก
จ้ะ ไป
พี่
เห็นอยู่ไสอีก
ตะกองเห็นอยู่พี่
เบิ่งที่ละบรรยากาศ
เขาซื้อบ่อยให้ซ้ำร้อยพี่น้อง
บ่ให้เฒ่าบ่
บ่อยให้เถาคือรอบก่อนรอบก่อนเถาเป็น10
เขาออยเป็นเสื้อ
เสือร้ายโพด
เป็นบ่ ดอกใหญ่ได้นอนในนี้เนาะ
แม่นครับผม
ใช่ได้อีก
นี่ดิ
นั่นเลยโอ้
ว่ากันยังมาทางนี้บ่เห็นสีดอกน้อยคือว่าน่ะ
จ้ะ บ่น้อย <laughs> กันเมื่อวานซ้ำ
ไปกันต่อครับผม
สามสหาย
สี่คนนี้นะ
<laughs> สี่
ตัวนั้นดอกหนึ่งสองขาครับพี่น้อง
จ้ะ อู้งามแฮงเนาะเมื่อวานบ่เห็นนี่เห็นบ่พอดีเลยมื้อนี้ เมื่อวานนี้
นี่ขนาดตะกองลงจากรถย่างไกลๆยังเนี่ยไม่เห็น
ขนาดว่าดอกใหญ่แล้วเนาะ
แม่นครับผมเบิ่งกันต่อครับผม
ไม่ทับ
ดอกหนึ่ง
จ้ะ
ว่างก็เก็บอยู่นี่
บ่แล้วล่ะ พุ่นน่ะ
เอานี่เอาได้บ่
มีอีกบ่คือบ่บอก
นี่เลยกำลังแนมเห็นว่าหัน
ว้าย เอา ดอกน้อยมากเฮ้ยถ้าก็ เมื่อวานมาเห็นเนาะ
แม่ครับผมดอกน้อย
เว้นมือนี่ก็มีซีดแบบได้เก็บแบบงามๆเนาะ
เราเว้นบ่ได้ครับพี่น้อง
ข้างทางเนาะเมื่อวานบ่เห็น
เมื่อวานคือบ่เห็น
โอ้ยได้อยู่เด้อ
ได้อยู่
ไป ไปอีก
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ดอกสวยอยู่นี่นั่นเลย เมื่อวานก็เก็บหม่องนี้ค่ะบ่เห็น เมื่อวานมาบ่เห็นเนาะ
แม่นครับผม
มามื้อนี้เห็นเฉยหนึ่งดอก อยู่ผู้เดียวบ่ย้านบ่
ดอกน้อยๆนะ
สวยจ้า
งามแฮงเนาะ
จ้ะเมื่อวานก็บ่เห็น
เริ่มออกแล้วแถวนี้
ก็สวยแฮะ โอ้ย งามหลายพุ่นน่ะ
ขามีแต่ดิน
ขี้ดิน เต็มเลยอู้ ฝน
ฝนตกแห้ง
พายุเป็นเหตุ บ่ได้เอาเมื่อวานเนาะ
ไอ้เนาะ
ใหญ่เสย ว่าแต่เพิ่นสิคืออันเฮ็ดปกให้เนาะ
ถ้าเป็นเห็ดปวกน้อยนี่เอาบ่ได้แท้
เมื่อวานก็เอาไว้นี่
แค่แนมก็ยุบแล้วเห็ดปวกน้อยนี่
ถ่วงซื่อๆเนาะ
นี่นะผม
คือเฮาเห็นน่ะ
ว่าสิมาเก็บ บ่ใหญ่ขนาดบ่ได้สู้เลยนะไม่ได้เนาะ
จ้ะอุ้ย ขี้ดินคัก
เบิดแล้วบ่
นั่นละจ้ะ อู้เกือบหัก
สองดอกนี่ได้บ่
เบิ่งแหน่ ไม่ได้
เป็นเสื้อ
จ้ะ พี่ได้ดอกนี่ นิดหน่อยมินิมินิ
พี่น้องตอนนี้ก็ พาพี่น้องออก มาหาไม้ทางสิออกมาแล้วนะไม่ได้เนาะ ไปเบิ่งไม้เนี่ยก็จะพาออกมาแล้วครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็ มืดครึ้มมาแห้งแล้วครับผม
ว่าเป็นตีห้า
แม่นะผมนึกว่ามาหาเห็ดตอนเช้าเนาะ
มาได้แถมมันจนบ่ายโมงครึ่งแล้วบ่
แม่นครับผม
โอ้ยที่สิแม่เห็นเนาะ
เราเบิ่งไม้เด็กจะพาออกมาแล้วครับผมเพราะว่าเป็นไม้สุดท้ายทางออกมาเฮาเนาะไม่ไหนเนาะ
แม่นจ้ะ
แหน่
ฝนตกมาแล้ว
ตกมาแล้วไปไปย่างหาเฮา
หมวกกระเปียกเด้หมวกกระถอดเสื้อกันฝนก็
พอย่างหาสายผมตกสันแห้งจังหน่อยก็พาออกมาเลย ไปครับพี่น้องหาลุ้นกันเบิ่งว่าเขามาไม้นี่เขาสิพอเฮ็ดจักดอกนั้นไม่ได้เนาะ
จ้ะ
ไม้เนี่ยบ่ได้เก็บเลย
เดี๋ยวดอกงามๆเลย
ไปครับพี่น้องถ่ายลุ้นกันครับผม
หาให้เมื่อก่อนก็บ่เนาะอีดอกนึงบ่ค่ะ
ตกค่ำเลยตอน
อยากจะไป
เป็นจั่งซั้นแหล้วแม่น้อย ถ้าฝนตกแบบนี้ปิดคลิปบ่ได้
เขามาไม้นี่ก็เห็นอยู่เนาะ
แม่นครับผม หากฝนตกห่ำเลย
จ้ะ สอง สีทอง ได้เทื่อละสองสามดอก
น้อยๆ เนาะ
จ้ะ เป็นออกใหม่แล้วแต่ก็
แม่นครับผม
อีกดอกหนึ่ง
ตูมน้อยๆ เนาะ หม่องเพิ่นบ่ทันออก เพิ่นก็เริ่มออกแล้วนะแม่น้อย
มีดอกใหญ่กำลังงามเลย
สองดอก
อุ้ย สองดอก แนมเห็นดอกหนึ่ง ปุ่น
โอ้ย งาม
งามค่ะ อุ้ย เป็นเหงาเลย
บานหน่อยเนาะ
จ้า สามบาน สมกับขึ้นหอเนี่ยเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
หลายดอกเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง อุ้ย สวยมาก เป็นแต่มีอนาคตต่อไปอยู่นี่
แม่นครับผม ฝนตกมาแบบนี้อีกเนาะ
จ้ะ มะลิอีกดอกหนึ่ง ขาเตี้ยน้อย หรือว่าเห็ดผึ้งสีชมพู
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งสีชมพู แต่ว่าคนละแบบเด้อกับเห็ดผึ้งเขาสีชมพูเนาะ
ขนาดเพิ่นสิมายิกๆ เพิ่นเลย
อันนี้ ฝนซาลงแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ทีแรกว่าสิปิดคลิปอยู่บ้าน สิปิดอยู่ป่าละ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็ถ่ายให้แม่น้อยเพิ่นแกงเห็ดงามๆ ขึ้นมาให้เบิ่งครับผม ตากล้องก็สิพาพี่น้องไปสรุปผลงานครับผม ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เรียงเห็ดงามๆ ขึ้นมาให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วครับผม
แม่นจ้า นี่ผลงานโดยรวมมื้อนี้ หมานคือเก่า เต็มตาเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เห็ดส่วนมากมื้อนี้มีแต่ดอกจูมคือกันเนาะตากล้องเนาะ มีแต่ดอกน้อยๆ จ้ะ แต่ว่าก็สิเปื้อนดินแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าฝนตก
ฝนตก
ตั้งแต่มื้อคืนเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้ก็ยังรินปอกแปกปอกแปกอยู่จ้ะ
พายุเข้าทั้งวันที่เก่าเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า พิเศษมากมื้อนี้
เห็ดผึ้งแดงครามเนาะ
เห็นเห็ดผึ้งแดงครามสอดมา 10 กว่าดอกนี่แหละเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่ากับแนมเบิ่งหาดอกน้อยเพิ่นหม่องเคยเก็บคักๆ ก็บ่มีจ้ะ มีส่ำนี่ล่ะจ้ะ มีตามที่เก็บเลย ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้า เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งแดงคราม เห็ดกอแดงกะสามดอกเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> ช่วงนี้ก็สิเห็นเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อจ้ะ ออกหลาย ถ้าลุ้นกันเบิ่งจ้ะ แต่ละมื้อสิมีเห็ดหยังออกแน่ มื้อนี้กะหมานสุดยอดจ้า ผลงานแม่น้อยพาเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะ คุ้มค่ากับเฮาผ่าฝนมาอยู่เนาะ
แม่นครับผม ทีแรกว่าสิบ่มาเนาะแม่น้อยเนาะแต่ว่าฝนเพิ่นซาแหน่ก็เลยพากันออกมาเนาะ
แม่นจ้ะ คันแม่นแห้งก็คือสิบ่ได้เข้าป่า
แม่นครับผม
อันนี้ฝนเพิ่นก็เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเนาะ
แม่นครับผม
แต่ก็ยังมีรินตลอดจ้ะ จ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ หมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้า ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม